สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
ครับ Official
โอ้ยนี่นี่โอ้ยนี่ฉันนอนไม่ได้ตอนบ่ายๆนี่มันทุ่มหนึ่งสองทุ่มแล้วเนี่ยชิบหายแล้วยังไม่ได้วาดรูปส่งอาจารย์เลยเคียตื่นแล้ว
Skibidi dom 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 yes yes skibidi dom dom อะไรใคร
เคีย เฮ้ยนายนายดูนั่นอยู่เหรอ Skibidi Toilet เหรอ
เออ
เฮ้ย
มาทำไมอะ
เออว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆขออนุญาตเข้าไปนะ
อะไร เฮ้ยกูล็อกประตูอยู่
คือพอดีว่า ภายในวันพรุ่งนี้ฉันต้องวาดรูปส่งอาจารย์ใช่ไหมแต่ฉันกำลังคิดอยู่เลยว่าจะวาดรูปอะไรดีเขาบอกว่าให้วาดวาดรูปสิ่งที่เราสร้างสรรค์แล้วคิดขึ้นมาเองอะไรเงี้ยฉันก็เลยคิดว่าถ้าเราวาด
อ๋อ
Skibidi Toilet นายคิดว่ามันดีไหม
ไม่ดีเพื่อนใครเขาจะวาดรูปโถส้วมสองอาจารย์กันวะ
อ้าวฉันไงเอ้ยไม่เราบอกเขาว่ามันเป็นปีศาจโถส้วมหรือซอมบี้ที่แบบคอยแบบแพร่เชื้อให้คนอะไรเงี้ยเออฉันว่ามันก็ดีนะเว้ย
เอ้ยถือว่ามีความแปลกใหม่ดีอาจารย์อาจจะชอบ
เอ อเออตามนั้นแหละ
งั้นสู้ๆเพื่อน
ไม่ไม่ไม่นายต้องมาคอยดูด้วยเพราะว่าฉันว่าไม่ค่อยฉันไม่ค่อยดู Skibidi Toilet นายดูเยอะเพราะฉะนั้นนายจะต้องอ่าเขาเรียกกันดีนะเออที่วาดรูปฉันฉันวางไว้ไหนวะฉันลืม
โอ้ ย นี่นี่นี่นายวางนายเก็บไว้นี่ไม่ใช่เหรอ
ไหนไหนเออใช่ที่เก็บวาดรูปนี่ไงได้แล้วเออที่วาดรูปฉันวางไหนวะข้างบนปะก็ตามที่ฉันบอกอ่ะนายต้องไปคอยบอกฉันว่าฉันวาดรูปสวยไม่ใช่ถูกหรือไม่ถูกอะไรเงี้ยอยู่ไหนวะที่วาดรูปอยู่ไหนเนี่ย
ห้องครัวไงนายวางไว้ในในโรงรถอะโรงรถอะ
อ๋อ เอาฉันวางไว้ห้องครัว ลืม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 ตรงนี้ตรงนี้อ่าอ่าจำได้แล้วอยู่ทางซ้ายอ่าโอเคงั้นหน้าตามันเป็นไงนะมันจะแบบมีฟันเหลืองๆไหม
อ่ามันฟันเหลืองอยู่แต่ก็บางตัวก็ขาว
โอเคอันนั้นฉันจะวาดตัวสีขาวๆแล้วกันนะโอเคอย่างแรกเลยเราต้องให้ว่าเป็นอ่าอันเนี้ย
นายถมดำข้างหลังก่อนไหม
ผมดำเหรอได้ผมดำก่อนก็ได้อ่าอย่างนี้ประมาณนี้แล้วก็สีเนื้ออ่าฉันต้องวาดเป็นหน้าคนก่อนใช่ไหมอย่างแรกเลยโอเคหน้าคนตอนนี้ฉันกำลังได้หน้าคนแล้วมันมีหูไหม
หน้าคนใช่เพื่อน มันมีหูใช่มันเป็นมันคือหัวคนเลยเพื่อน
โอเคมันมีหู โอเคโอเคอันนี้คือหูอ่าจะได้หูแล้วมีตาใช่ไหมมีตา
มันมีตามีตา
มีมีมีปากไหมมีปากโอเคใช่ว่าปากแล้วโอเคประมาณนี้
มีปากมีมียายด้วย
อ๋อไม่ใช่คนละปากคนละยายอ่าต่อไปฉันก๊อปสีก่อนนะอย่างแรกเลยก๊อปสีเสร็จแล้วก็อ๋อเอ้ยมันมีคอด้วยใช่ไหม
มีมีคอมีคอ
อ่าโอเคโอเคโอเคมีคอมีคอโอเคมีคอ
มีมีผมมีผมแต่โล้นหน่อย
มีคอเสร็จมีคออ่าผมฉันฉันแม่งเอ้ยเอ้ยแล้วก็ได้อยู่นะอ่ามีผมโอเคโล้นๆนิดนึงไงอ่ามีผมประมาณนี้แหละอ่าประมาณนี้อ่าโล้นๆนิดนึงอ่ามีชะงอยสามเส้นอ่ะฉันวางไว้สามเส้นต่อไปโถส้วมต่อไปนะฉันได้โถส้วมมาแล้วใช่ไหมคียะต่อไปฉันทำสีอ่อนๆนิดนึงเพื่อจะวาดข้างหลังเนี่ยให้มันแบบสีมันต่างกันแล้วก็ฉันได้ประมาณนี้เรียบร้อยฮะ
ใช่ อ่า
Skibidi Toilet
เอ้ยจะว่าไปนายก็วาดเหมือนนะ
อ่าวาดเหมือนใช่ไหมต่อไปมันมีตัวอะไรอีกอ่ะนายคิดว่ามันมันมีตัวอะไรบ้างในเรื่อง
อ่า
Skibidi Toilet ต่อไปมีตัวอะไรอีกไหม
มันมีส Skibidi หลายหัว
หลายหัวเหรอเป็นไงวะ
เออเป็นไงวะ
อ่ะเดี๋ยวฉันลองวาดดู
Later.
อ่ สกิบี้ลายหัวน่าจะประมาณนี้นะที่ฉันจากแบบจางฟังที่นายพูดมาแล้วต่อไปฉันต้องว่าอ่าฉันว่าต้องต้องวาดสีพื้นที่หลังแป๊บนึงนะฉันขอแต่งสีอ่าประมาณนี้ต่อไปแล้วก็ต้องมาอ่าทำตามันใช่ไหมตามันอ่ามีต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 า
อืม มีตาไม่ใหญ่
อ่ามีผมมีผมอ่าแต่ตัวจะผมแตกต่างกันอ่ะตัวนี้ก็จะมีอ่ามีแค่นี้อ่ะประมาณนี้ไหมลายหัวหน่อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหมือนเหมือนเหมือน
เออประมาณนี้อ่ะตัวต่อไปตัวอะไรต่อไปเป็นตัวอะไร
เลื่อยยนต์
เลื่อยยนต์
ฉันจำได้มีเลื่อยยนต์ด้วยตัวนี้แบบเท่
อ่ะจัดไป เอาล่ะฉันได้ประมาณนี้แล้วก็มันจะเป็นอารมณ์แบบเป็นเป็นอ่าเป็นโถส้วมใส่แว่นใช่ไหมหนึ่งแดงแล้วก็มีปากเยินๆหน่อยแล้วก็อ่าประมาณนี้แล้วก็มันจะมีเลื่อยตรงนี้ฉันว่าเลื่อยไม่ค่อยเก่งนะแต่ว่าฉันจะว่ายาวฝีมืออ่าประมาณแหลมๆมาฉันยื่นไปแหลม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 ฉันก็ว่าแหลมแหลมอยู่อ่ะเสร็จเรียบร้อยไปได้ใส่สีใส่สีเลือดกับนึงอ่าประมาณนี้แล้วก็ใส่สีเลือดเข้าไปตรง
เฮ้ย เอ้ย
นี้ตรงนี้นี่เลื่อยสีดำเป็นไง
เอ้ยถือว่าเหมือนเลื่อยดิ
อ่าเหมือนแน่นอนอ่าตัวท้ายคืออะไรเพื่อนตัวท้ายอันที่สี่อ่ะเร็วๆขอด้วยอาจารย์แบบอาจารย์เห็นแล้วอาจารย์อึ้งอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
ตัวท้ายอ่ะ อ๋อตัวนี้เลยตัวนี้เลยไอ้ Skibidi วิทยาศาสตร์
ได้เลย
Later.
นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้มันคือนักวิทยาศาสตร์แห่ง Skibidi Toilet ใช่ไหมเคีย
ใช่แล้ว
นี่ประมาณนี้มันก็จะหัวโล้นๆหน่อยแล้วก็จะมีอะไร
เอ้ยนายนายต้องเติมเขาให้ด้วยนะจริงๆนายขาดเขานะ
มันมีเขาด้วยเหรอไม่เอาช่างเกียดฉันเกียดสร้างแล้วนี่มันก็จะมีเป็นแก่ๆนะอาจจะมีผมแก่ๆฉันจะวาดบนหัวแล้วกันนี่เฮ้ยแค่นี้ก็พอแล้วมันข้างๆนะวางข้างๆตรงนี้แก่ๆนิดนึงนะแล้วก็มีเขาๆหน้าหน้าตาจะตลกตลกหน่อยแล้วก็จะมีดำๆอะไรไม่รู้แม่งเต็มไปหมดเลยนี่นี่ใช่ประมาณนี้แล้วกันนะน่าจะเหมือนอยู่
มีเขา เอ ยถือว่าเติมเติมเติมผมแล้วดูเหมือนเยอะ
โอเคเสร็จ เออฉันบอกเลยว่าน่าจะดีมากโอเคไปไปแค่นี้คุณครูน่าจะ ชอบมากเลยฉันขึ้นกลับขึ้นไปนอนดีกว่าวันนี้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเค
อย่าลืมล่อออกนะตอนไปส่งนะ
ได้เลย โอ้ยเสียงอะไรเนี่ย Skibidi อะไรวะเนี่ยเกียวยาทำไมนายไม่ยอมแบบเขาเรียกไงวะไม่ยอมปิดทีวีเสียงดังมากเลย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยแกเป็นตัวอะไรอ่ะแย่แล้วเกียวยา ตื่นแล้ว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 
อะไรอะไร
ตื่นแล้วฉันฉันเจออะไรอยู่ห้องฉันไม่รู้มาดูเร็วนายมาดูเร็วเนี่ย
อะไร ข้างบ้านข้างบ้านหรือเปล่า
เฮ้ย เนี่ยเนี่ย
เฮ้ย
มาดูดิ๊กเนี่ยนายบอกมาดูดิ
มันเราเรามีปล่องไฟด้วยเหรอ
ไม่ใช่ดูดิมันเหมือน Skibidi Toilet เฮ้ย
เหมือนแหละ เฮ้ยเฮ้ยแซมมี่
ฉันฉันบอกแล้วว่ามันคือของจริง
อันตราย
อ้า โอ้ยปวดหัวจังเลยคีฮะเราอยู่ไหนเนี่ย
ห้องน้ำมันมันกินห้องน้ำเลย
เฮ้ย เพื่อนเราอยู่ห้องน้ำมี Skibidi Toilet เต็มเลย
เออห้องน้ำที่ไหนวะ
นี่ Skibidi Toilet ที่นายชอบเนี่ย
เอ้ยเอ้ยขอลายเซ็นได้ไหม
มียาบ้าเราอยู่ในท่อระบายน้ำอะไรสักอย่างปะเนี่ยดูดิมีน้ำน้ำประปาไหลลงมาเต็มเลยแล้วก็มีฝั่งนู้นก็มีเหมือนจะโถส้วมหรือโถแตกอะไรก็ไม่รู้เต็มหมดเลยเนี่ยเลยห้องน้ำ
หรือหรือว่า หรือว่าเนี่ยจะแบบเป็นห้องน้ำบ้านข้างๆ
เหรอห้องน้ำใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอใต้ดินเนี่ย
เออกระติก
แต่มันมีตัวอะไรเต็มเลยเนี่ย Skibidi พวกอะไรเนี่ยฆ่า
เฮ้ยเป็นมิตรป่ะนนายลงไปดิ
ให้ฉันจะลงไปแล้วนะ
โอเคทำไหม
โอเคลงน้ำก่อนแล้วน่าจะปลอดภัยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยน้ำไม่ปลอดภัยเพื่อน
โอเคได้เพื่อนเอ้ยมันไม่ทำร้ายว่ะ
เฮ้ยแก เป็นมิตรเปล่า
เฮ้ยเป็นมิตรนี่ว่ะ
เฮ้ยไม่มีแล้วไม่มีแล้วเอ้ย
ไม่ ไม่บินไม่บินแล้วได้ไปตีเขาทำไมอะเขาเขาก็อยู่เฉยของเขาอะ
เอ้ย เอ้ยข้าไม่หมดข้าไม่หมดเอ้ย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 
บางระจันบางระจัน
เอ้ยเอ้ยบางอาจารย์ไหนวะมีเพลงนี้ด้วยเหรอเอ้ยเอ้ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ฉันดูหนังฉันดูเพิ่งเพิ่งดูกรุงศรีมา
เอ้ย เฮ้ย กรุงศรีอยุธยาโอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตีมัน
อืม
ตีมัน
อืม
ตีมันตีมัน
ไม่ละอืมอืม
เฮ้ย กว่าจะหมด
อืม
เฮ้ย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 
สามีสามีสามี
ฉันลืมไปว่าน้ำมันเจ็บเพื่อนเราต้องหากุญแจมาใส่ตรงนี้ว่ะ
ตรงไหน
กุญแจกุญแจหากุญแจมันไม่มี drop เลยเหรอพวกไม่มีหล่นลงมาจากไอ้พวก Skibidi Toilet เลยเหรอ
จริงๆแล้วมันอาจจะแบบอยู่ใต้น้ำอะไรเงี้ย
เฮ้ยหรือว่าตรงนี้ตรงนี้จะมีทางไม่มีอ่ะหากุญแจเร็วช่วยหากุญแจเลย
มันมันอยู่ใต้น้ำหรือเปล่า
ใต้น้ำเออ น้ำมันเจ็บมากเลยนะหนูเฮ้ยตรงนี้เปล่าวะ
เออ ไม่ใช่
ไม่มีนี่ก็ไม่มีอ่า
โอ้ย
อุ้ยแต่น้ำมันเจ็บมากมันคือน้ำพิษอะไรวะเนี่ย
ลองคำคำดิ
เออคำคำก็อาจจะมีก็ได้อะคำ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 
อ่านลองคำคำใต้น้ำไม่มี
โอ้ยเจ็บ
โอ้ยไหนคำลึกไปอะ
เออนิดเดียวเองนะเอ้ยยังไงเจอแล้ว
อะไร
นี่นี่ชนะไปแล้ว
เอ้า
กุญแจ
easy man easy very easy man bro
มาเร็ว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 เปิดไปกันต่อห้องไหนเนี่ยห้องอะไรเนี่ยห้องอะไรเนี่ย
สู้ๆเพื่อน ถึงถึงแล้วบอกด้วย
เฮ้ยมึงเข้ามา
เอ
เฮ้ยจะเป็นเสียงสกิปสกิปเสียงคุ้นเราอะนะเสียงนี้มันคุ้นมันคือเสียงตัวที่ตัวที่มันอยู่หน้าบ้านเราไงที่มันร้องมันกระโดดเย็ดเย็ดเย็ดอะไรนั่นน่ะ
อะไร เออว่ะเสียงคล้ายๆเลย
แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะฉันว่า มันมีต้องหาอ่าตัวเลขมาเปิดหน่อยนี่เนี่ยเสียงสปีดดมดมเย็ดเย็ดอีกแล้วเนี่ย
ไม่
เฮ้ย เฮ้ย
ฉันคือท่อฉันคือท่อฉันคือท่อ
ปิดเลย เยี่ยมไปเยี่ยมไป เยี่ยมไปเยี่ยมไป
ฉันคือท่อ
เยี่ยมไว้อุ้ยดูมันเขย่าหัวรัวๆเลยอ่ะ
Skibidi skibidi dom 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 yes skibidi dom dom
อุ้ยแอบ ก่อน
dom ดีดี
เฮียรอนะอยู่ที่ไหน
เพื่อนมาเลยเพื่อนฉันร้องเพลงกล่อมมันอยู่ skibidi dom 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 dom
กบแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันกำลังจะเดินออกไปข้างนอกโอ้มันกลับมาอีกแล้ว
เฮ้ยมันสำรวจ มันมันสำรวจอยู่เพื่อนมันสำรวจอยู่
เราต้องหากุญแจรีบไปนะไปแล้วเราตายอยู่ที่นี่เพื่อน
มันมองที่น้ำบ่อยมากเลยว่ะ
เราจะกลายเป็นอุจจาระอยู่ในโถส้วม มันเป็นอะไรอ่ะมันมองที่น้ำบ่อยแสดงว่ามันกำลังเฝ้าอะไรในน้ำหรือเปล่าวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ท่อนั้นโอ้ยรู้แล้ว
อะไร
ไม่เห็นท่อปะมันคือตัวเลข
เห็น
แปดเก้าเก้าเออน่าจะน่าจะหกอันนี้หกแล้วก็มีสองแล้วก็มีอันนี้น่าจะเป็นสามปะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงอันไหนรหัสจริงอะ
โอ้มันมีรหัสปลอมด้วยเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้สามีสามีตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
อุ้ยเกือบเกือบเกือบฉันว่าในนายลองดำน้ำอันนี้
เฮ้ย
โอ้ย แสดงว่าอันไหนที่มีพิษคือน้ำปลอมอันไหนที่ไม่มีพิษคือน้ำจริง
อ๋อก็คือไหนที่น้ำจริงจะเป็นรหัสจริงเหรอ
เอออะไรประมาณนั้นน้ำจริงคือน้ำที่ไม่มีพิษอ่ะ
อ๋อโอเค โอเคอันนี้อันนี้อันนี้สองป่ะอันนี้สอง
อันนี้สองของจริงอันนี้เอ้ยแปดของปลอม
อันนี้อันนี้ปลอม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 
อันนี้เก้าของจริงเก้าหรือหกเนี่ย
เออเก้าเก้าน่าจะเก้านะ
สองเก้าอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเฮ้ยนี่ของจริงสองเก้าหก
อันนี้ หกแล้วก็สองเหรอ
สองเก้าหกเฮ้ยสองเก้าหกสองสองเก้าหก ถูกเว้ยไปเร็ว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 
โอ้ ไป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 
อะไรเนี่ยทำไมมันใหญ่จังเลยอ่ะ
อื
ว่ามันมีน้ำเต็มไปหมดเลยอ่ะเพื่อนฮะ
ม อื ม แบะ
โอ้โคหลงโคหลงโคหลงมึงอะ
สามี เอาไปว่าไอ้ก่อนไอ้ก่อนไปก่อน
ไปเร็วเร็วเร็วกว่านี้ ไอ้ข้างหลังนายข้างหลังตามโมโมเร็ว
แบะ
ไปเร็วโอ้น้ำโอ้โหมันน้ำน้ำอุจจาระโอ้โหน้ำส้วมเพื่อน
น้ำส้วม
เออน้ำมันมันโคตรเหม็นอะมันตามมาเร็วมันตามมาเร็ว ไปเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วไม่นายต้องมีชีวิตรอดแล้วฉันฉันจะฝากชีวิตไว้กับนายลาก่อน
โอ้โอ้ฉันซึ้งใจในตัวนายมากเพื่อนโอเค มาตีกูมาดู
พอกกูช่วยพอก
โอเคฉันจะให้นายไปเจอตัวรอดฉันจะรอดคนเดียว ไปดิโก กงกงกงเลยอุ้ยอุ้ย
พอเขาเขาชุบปูนมาในในช่วงวะ
มาเลยเพื่อนออกมามาโอเคหลบหลบหลบเข้ามาเข้ามา ฉันเองฉันเอง ออกไป
เอาไปยิงมัน
นี่คือการ ออกไป เฮ้ยมันหนีมันหนีมันหนีไปแล้วเพื่อนนี่มันตัวที่ฉันว่านี่ไอ้สามหัวเนี่ย
ยิงมัน เออว่ะ
เฮ้ยแค่สามหัวมันหลายหัวเลยนี่ว่า
ยิงมัน
เจอกันหน่อย
ยิงมัน
นี่เดี๋ยวนะทำไมตัวที่ฉันว่าแต่ละตัวมัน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 คือตัวที่เราเจอหมดเลยเนี่ยหรือว่ามันคือผี
เออว่ะ
เอ้ยเฮ้ยเอ้ย
ใช่ มันมันมันถึงบ้านเลยนะเพื่อน
ถึกมากถึกตายตายตายฉันว่าน้ำนี่คือน้ำอันตรายแน่เลยเราต้องโดดไปแบบระวังตัว
ไม่ฉันว่าไม่อันตรายหรอกมั้งถ้าไออยู่ข้างล่างไอตัวข้างล่างโดนแล้วไม่เป็นไรอ่ะ
เออว่ะไปไม่ได้โอเคงั้น
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคงั้นเจอกันหน่อย เจอกันหน่อย
อืมชุกกันดีชุกกันดี
นาย เอาปืนฉันยังไง ยิงก่อนยิงก่อนไอ้น้อง
อืม
โอเคสวยเพื่อนต่อไปเราต้องขึ้นตรงนี้ไป
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
ไปจะกลายเป็นนักล่า Skibidi Toilet
เฮ้ยเฮ้ย Slayer ว่ะ
เอ้ย เอ้ย
อืม
เอ้ย
อืม
เอ้ยเอ้ย
อืมเอ้ยเอ้ยโอ้
เอ้ย Skibidi Toilet Slayer
อืม Skibidi Toilet Slayer Slayer คืออะไร
Slayer ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตัวทำให้ สามีสามีน้องอืม โดนตะขบโดนตะขบอืม
สวยสวยต่อไปข้างหน้าข้างหน้าฝั่งนี้ฝั่งนี้ตามมาฮึบ
อืม เฮ้ยมาแล้ว
ไปต่อฮึบเอ้ย เอ้ย
สามีน้องน้องกัด
เจอหน่อย เอ้ย
น้องกัดน้อง
โอ้ยโอ้ยลองลอง กัดเหรอไอ้โลน
อืม
ฟันขาวบางตัวก็เหลือง
ไอ้มี มันมีแค่สามหัวมันมีหลายหัวเลย
เลยน้องข้างหน้าเหมือนจะมีอีกไปเพื่อนเร็วออกมาจากรูปภาพเหรอออกมาจากรูปภาพเหรอรูปภาพผีสิงฮะเจอหน่อยไอ้โลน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 
ทุก อืม อืม อืม
เรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยวมีตัวนึงข้างหน้าตัวบอสตัวใหญ่เพื่อน
ได้เลย
เจอกันหน่อย
ให้ เดี๋ยวให้มันรู้ซะบ้างไง
เจอกันหน่อยเจอกันหน่อยเจอกันหน่อยว่าฟันขาวเหรอยิ้มเหรอนายยิ้มมากก็
อืม อืม อืมอืม
ยิงไปเพื่อนยิงมัน
สามีสามีฉันฉันกระสุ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 นหมดกระสุนหมด reloading
เพื่อน มันถึงโคตรโคตรเลย
มันคอถึงเอ้ยเดี๋ยวมันหลบมันหลบน้ำอาจจะเป็นน้ำพิษก็ได้นะ
เออวังนะ เจอกันหน่อยเจอกันหน่อยเอ้ย
อืม
เอ้ย
อืม
โอ้ยกว่าจะตายแต่ละตัวแล้วนี่คืออะไรวะเนี่ยเราต้องไปต่อไปเพื่อนเร็วไปเร็ว
ไม่ไปได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้เราต้องไปมีตามท่อไป
ฉันอยากกลับฉันอยากกลับบ้านแล้ว
ลอง ลองล่วงตายด้วยเวยอันนี้ก็ต้องกระโดดไปปะโอเค ตามมาตามมาตามมาเฮ้ย
โดดดีๆแล้วเว้ยเพื่อน
โดดอยู่พยายามแบบโดดแบบดีๆถ้าเราล่วงคือเราจบเหแน่ฮึบชึบชึบชึบโอเค
ปุ๊บปุ๊บ
ไต่ตามท่อไประวังชึบโอเคชึบชึบโอเคตามมาปืนขึ้นยากจังเลยแฮะ
สามีนายกลับฉันกลับนายกลับมาข้างหลังน่าจะง่ายกว่านะ
เออ ชึบตรงนี้โดดข้างบนเหรอ
แล้วก็ไปทางขวาไหมไปขวาไหมเออ
เออนี่ไงอ๋อโอเคง่ายกว่าเยอะโอเคโอเค
ชึบ
อ่าตรงไปโดดตรงนี้ เกียร์นั่นมันตัวอะไรนะนั่นตัวที่ฉันว่านี่นั่นเป็นศาสตร์เพื่อน
เฮ้ยมันเหมือนประตูวิทยาศาสตร์เลยสามี
ใช่เจอกันหน่อย
โอ้โห มึงได้อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะแกตลิง
มันคือแกตลิงไอ้โนเจอกันหน่อยไอ้รถโอ้ยไอ้แค่มันมีปืนมีปืน้
โอ ย เรา
ดูหน่อยดิ
เรายิงโดนกันเองเพื่อนเรายิงโดนกันเอง
เอาเลยเพื่อนเอามาไปยิงไปยิงมัน
เฮ้ย
โอ้ยมันถึงมาก มันตายแล้วว่ะเพื่อน โอ้แค่นี้เหรอนวดจะเก่งมากกว่านี้เนี่ย
เอ้า นึกว่ามีแค่นี้เงอ
แต่ว่าเหมือนเราจะลืมเหมือนมันจะหายไปตัวหนึ่งไหมเราจะไม่เจอเลยนะใช่ว่าตัวเลื่อย
ฉันรู้สึกข้ามบนรางไม่ดียังไงไม่รู้เลย
นั่นดิฉันคิดเหมือนกันหรือว่าเรากลับขึ้นไปไหม
เฮ้ย ฉันว่าอยากขึ้นไปดีกว่าไหม ทำให้รู้สึกว่าบนมันน้ำพิษเลยอ่ะ
เออว่าในหลังคาป่ะเหมือนจะมีอะไรหล่นลงมาเลยอ่ะฉันว่ารีบไปดีกว่าไปเร็วเร็วเร็วไปเร็วเพื่อนไปเร็วไปดีกว่าฉันว่าถ้าเราช้ากว่านี้
เออ ไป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  แซ่
แย่แล้วอะไรเนี่ย้
แซ่เบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ฉันหลับไปเหรอเนี่ยชักโครกเอาฉันเข้าห้องน้ำชักกดชักโครกเสร็จแล้วอะไรวะนี่ฝันนะเนี่ย ฝันอะไรในห้องน้ำวะเนี่ยแปลกๆเชียอยู่ไหน
อยู่บนห้องอะไรนายวาดรูปเสร็จยังเนี่ย
แล้วรูป เฮ้ยรูปหายไปไหนหมดเนี่ย
ตอนแรกฉันเห็นนายวาดไปแล้วมันก็หายไปอะไรของนายเนี่ย
เออฉันเหมือนฉันวาดรูปไปแล้วนะแต่มันหายไปเออช่างมันเถอะ
อะไรวะ
เฮ้ยใครกดกิ่งหน้าบ้านอ่ะ
ของนายส่งเปล่าแต่นี้ก็ดึกแล้วนะ
ฉันว่า เออฉันวันนี้ฉันฝันร้ายมากๆเลยว่ะเพื่อนฝันว่าฉันเจอสกิบบี้อะไรเต็มหมดเลย
เฮ้ยนายดูมากไปเปล่า
ดูอะไรตัวที่ไหนหนีแล้ว ไปแล้วเพื่อนเจอกัน
ไปไปไปแล้วเพื่อนเดี๋ยวบ้านมึงอยู่นี่แต่เบ้
อ๋อกูไม่อยู่แล้วบ้านอ่ะเฮ้ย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 มันวิ่งตามช่วยด้วยอ้า